เก็บเก็บเก็บ
ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะ ฟิว
เอาไหม
ไปเก็บมาใหม่ลูกปะ เออไปเก็บมาใหม่ไปเก็บมาใหม่ <laughs> อันนี้คือเขาทดลองเรียนหรือว่าไงคะ
น้องเรียนจบคอร์สแล้วค่ะวันนี้วันสุดท้าย
เขาเรียนภาษาอะไรคะ
ภาษาอังกฤษ
เอาเหรอ จบคอร์สแล้วเหรอจบหนึ่งเทอมแล้วอันนี้เทอมสองเหรอคะหรือไง
ไม่ไม่ใช่ค่ะก็เรียนเหมือนน้องกายเลยค่ะ Play and Learn
เอาเหรอ
ใช่
ยังไม่ยอมพูดเลยอ่ะอันนี้พูดหรือยังอ่ะ
แบบ
แต่จะรู้สึก fail กว่านี้นะ ถูกไหมเออ อันนั้นยังไม่ค่อย fail เท่านี้เลย เอ้ยอะไรนะ อ่ะอ่ะเต้นให้ดูหน่อยค่ะ อี ไอ โอ ยังไงคะ อี ไอ โอ ยังไง พี่กายยังไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่เลย อ่ะ sit here สกาย sit down please สกาย sit down สกายคะ sit down ค่ะ
อ่ะช่วยช่วย
Okay, star.
สกาย
Let's have a star. Let's make a star. Ooh, this is a star. Good.
ได้ไหม
Star, can you make the cloud? Can you make the cloud, please? Very good. Wow.
เก็บตรงนี้เก็บตรงนี้เก็บตรงนี้